สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ เราปล่อยปลาไป สองร้อย กิโลกรัมเช่นเคย ขอให้เราได้ตั้งจิตอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ สาธุ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ มีงานบุญตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูปเขาใหญ่ น้องแนนน้องนัทก็ได้ไปร่วมตักบาตรด้วยค่ะ ก็ได้ไปจัดกิจกรรมพิเศษในช่วงนั้นด้วย แล้วก็ไปร่วมตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูปด้วยก็ขอเอาบุญมาฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ให้ได้บุญเท่าๆกันค่ะ สาธุ เป็นการตักบาตรครั้งแรกเลยนะคะ ตักบาตรหน้าทางเข้าอุทยานเขาใหญ่ อากาศดีค่ะ ตอนแรกคิดกันไว้ว่าจะหนาวจัด หนาวไม่มาก วัดพระธรรมกายหนาวกว่าอีกค่ะ อ่ะ แล้วก็ทราบมาว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่ๆหลายๆท่านก็ไปปฏิบัติธรรมที่พนาวัฒน์กันนครหลวงหกไปปฏิบัติธรรมกันหลายสิบชีวิตเลย World Peace ก็หลายสิบชีวิตเหมือนกัน ก็เป็นการปฏิบัติธรรมส่งท้ายปีค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ดีใจด้วยค่ะ ที่พี่ๆสามารถจัดสรรเวลาไปหาความสุขภายในให้กับตัวเราเองได้เป็นการเติมบุญเติมบารมีให้กับเราด้วยนะคะ แจ้งข่าวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อีกเสาร์หนึ่งเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมค่ะ ก็จะมีงานบุญ ตักบาตรพระอีกเช่นกันส่งท้ายปีนะคะ ตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูปส่งท้ายปีเลยที่จังหวัดกาญจนบุรี ถ้าสนใจไปก็หาที่พักไม่ยากนะคะ สถานที่ตักบาตรก็ไม่ยากค่ะ ก็จะอยู่ตรงสกายวอล์กนะคะ ต้องการจองกล่องตักบาตรให้ผู้ประสานงานช่วยดำเนินการให้ได้ค่ะ และงานบุญอาทิตย์ถัดไป ยี่สิบแปด ธันวาคมค่ะ จะมีบุญถวายอุปกรณ์ทำความสะอาด เป็นบุญประจำปีส่งท้ายปีเหมือนกัน เพื่อให้เราได้มีส่วนในการทำความสะอาดทุกๆสถานที่ในวัดพระธรรมกายค่ะ อุปกรณ์ก็จำเป็นนะคะ อุปกรณ์ใช้ไปก็เสื่อมไป ก็ถือว่าเป็นบุญที่เกี่ยวกับกายวาจาใจของเราจะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์ละกัน ทำบุญกองทุนได้เช่นเคยค่ะ ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท หรือว่าจะเป็นกอง ห้าพัน หรือมากกว่านั้นก็ติดต่อผู้ประสานงานค่ะจะมีกิจกรรมถวายวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ช่วงบ่าย ห้องแก้วสารพัดนึกสองนะคะ อีกเรื่องนึงค่ะ จะได้แพลนไว้ ใครอยากมาอยู่ธุดงค์ มาร่วมกิจกรรมธุดงค์ปฏิบัติธรรม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีจัดนะคะ โครงการธุดงค์แก้ว จัดวันที่ สามสิบ ธันวาถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตอนนี้ธุดงค์แก้วอยู่ที่ พี สามสิบสอง ค่ะ P โปแลนด์ สามสิบสอง นะคะ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนอยู่ อยู่ไปทางไหน ก็ไปสอบถามมาให้แล้วค่ะ พี่ๆ น่าจะรู้จักโรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปี น่าจะรู้จักกัน ถ้าใครไม่รู้จักออกจากหอฉันนะคะ เลี้ยวขวาถนนคลองแอน ตรงไป ค่อยๆไล่ไปขวามือแรกบุญรักษา ขับอีกนิดนึง อีกขวามือมีสะพานข้ามไปถนนอีกเลนนึงค่ะ ตรงเนี้ยก็จะเจอโรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปี เจอโรงครัวให้เลี้ยวซ้าย ตรงต่อไปเหมือนจะไปมะลิแลนด์ที่ปลูกมะลิ ถ้าไม่รู้จักไม่เป็นไร ก็ขับตรงไป จะมีป้าย พี สามสิบสอง อยู่ขวามือ ก็ให้เข้าไปตรงนั้นค่ะ ตรงเนี้ยคือจุดที่จะเป็นการอยู่ธุดงค์แก้วนะคะ ก็จะมีทั้งที่พักและก็ห้องปฏิบัติธรรม สนใจแจ้งผู้ประสานงานได้ ผู้ประสานงานจะจองให้ เพราะเขาบอกว่ารับจำนวนจำกัด เป็นจุดกิจกรรมที่จะมีพระอาจารย์มานำนั่งสมาธิมาเทศสอน ทั้งวันที่ สามสิบ และก็ สามสิบเอ็ด ส่วนคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ก็จะไปร่วมกิจกรรมที่เจดีย์นะคะ ไปเคาน์ดาวน์ ไปสวดธรรมจักร และวันที่หนึ่งก็เตรียมตักบาตรปีใหม่ค่ะ สนใจให้ผู้ประสานงานจองให้ได้นะคะ หรือถ้าตรงนี้เต็มแล้ว เราก็มาพักค้างที่วิหารคดได้ค่ะ ก็จะสบายๆนะคะ เหมือนว่าจุดตรงวิหารคดก็จะมีสถานที่พักค้างอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง แต่กิจกรรมต่างๆก็แล้วแต่เรา เราอาจจะไปบูชาเจดีย์ไปสวดธรรมจักร อันนี้คือสบายๆ แต่แค่ว่าพักค้างได้ แต่ถ้าไปอยู่ธุดงค์แก้ว ก็จะมีกิจกรรมเหมือนเราไปปฏิบัติธรรมสามวันแบบนั้นเลยค่ะ ก็จะมีรอบสายรอบบ่าย ณ พี สามสิบสอง นะคะ อันนี้ให้วางแผนเลยค่ะ ปีหน้าตักบาตรโคราช กำหนดมาแล้วค่ะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ตักบาตรโคราช หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป หลายๆท่านจะได้เตรียมวางแผนกันก่อน ไปจองโรงแรมอะไรยังไงดี เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เรื่องราวงานบุญแจ้งไว้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้จะได้เล่ายาวๆค่ะ เรื่องราวของพระอานนท์ยังไม่จบ เพราะว่าเรื่องราวของท่านมีเรื่องราวที่เยอะ และก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาที่น่าสนใจ เมื่อไปถึงเหตุการณ์นั้นๆ ก็เลยต้องเล่าสตอรี่ยาวนิดนึงค่ะ และเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ไม่ได้เล่าต่อด้วย เพราะว่าเราไปพูดแง่มุมที่เราลืมพูดไปค่ะ ทำไมการมีภิกษุณีมาบวชในพระพุทธศาสนา ถึงจะทำให้พระพุทธศาสนาสั้นลง เราก็มาวิเคราะห์กันนะคะ ใครยังไม่ได้ฟังก็ไปตามฟังได้ ก็คือพูดเรื่องนี้ไปก็เลยยังไม่ได้เข้าเรื่องราวพระอานนท์เพิ่มเติม แต่วันนี้มาต่อเรื่องราวจริงๆแล้วค่ะ ก็มีเวลาประมาณ สิบห้า นาที เรื่องราวช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะเป็นเหตุการณ์สำคัญเหมือนกัน และพระอานนท์ก็อยู่ในเหตุการณ์สำคัญนี้ด้วย ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระอานนท์เช่นกัน เป็นเหตุการณ์ก่อนที่พระพุทธองค์จะปรินิพพาน ช่วงนั้นพระพุทธองค์พรรษาที่ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี พระองค์เริ่มชราขึ้น แล้วช่วงนั้นพระองค์จะเป็นโรคเกี่ยวกับท้องเสีย บ่อย อย่างที่เคยว่าไว้นะคะ พระพุทธองค์เหมือนจะมีโรคประจำตัวอย่างหนึ่งหลังจากที่พระองค์ได้บำเพ็ญทุกขกิริยา พระองค์น่าจะมีโรคเกี่ยวกับลำไส้แปรปรวน บางทีก็จะลมขึ้น เกี่ยวกับท้องอะค่ะ บางทีก็ท้องอืดท้องเสีย ครั้งนี้พระองค์ประชวรหนักเกี่ยวกับอาการท้องเสียที่เป็นเรื้อรัง ก็มีอาการท้องเสียมาเรื่อยๆ พระองค์ก็พอจะทราบอะค่ะ ตามที่ตกลงไว้น่าจะต้องอายุ แปดสิบ ที่จะปรินิพพาน พระองค์ก็เลยแสดงนิมิตกับพระอานนท์ แสดงมาแล้ว สิบห้า ครั้ง การแสดงนิมิตก็เหมือนพระองค์เกริ่นให้ฟัง ทำอย่างไรพระองค์จะอายุยืน เอาเป็นว่าตอนนี้ สิบห้า ครั้งนะคะ สิบห้า ครั้ง สิบห้า สถานที่ได้พูดประโยคแบบนี้เลย พูดเหมือนกันเลย ดูก่อนอานนท์ ผู้หนึ่งผู้ใดเจริญอิทธิบาทสี่ ทำให้มาก ทำให้เป็นประหนึ่งญาณ ทำให้เป็นประหนึ่งวัตถุที่ตั้งแล้ว ตั้งไว้เนืองๆ อบรมไว้ ปรารภด้วยดี โดยชอบ ดูก่อนอานนท์ ผู้นั้นเมื่อปรารถนาก็จะดำรงอยู่ได้ตลอดกัป เกินกว่ากัป ดูก่อนอานนท์ ตถาคต แลได้เจริญอิทธิบาทสี่แล้ว ทำให้มากแล้ว ได้ทำให้เป็นประหนึ่งญาณแล้ว ได้ทำให้เป็นประหนึ่งวัตถุที่ตั้งแล้ว ตั้งไว้เนืองๆ อบรมแล้ว ปรารภด้วยดี โดยชอบแล้ว ตถาคตนั้น เมื่อปรารถนาก็จะพึงดำรงอยู่ได้ตลอดกัป หรือเกินกว่ากัป พระองค์ตรัสประโยคแบบนี้เลย ก๊อปปี้นี้เลย ทั้งหมด สิบห้า ครั้ง เอา สิบห้า ครั้งแรกก่อนค่ะ สิบห้า สถานที่ อยู่ณสถานที่นี้ด้วยกันก็เปรยขึ้นมา ถ้าภาษาเราๆก็คือ อานนท์รู้ไหม ถ้าบุคคลใดก็ตามเจริญอิทธิบาทสี่ แต่การเจริญของพระองค์ต้องเจริญด้วยฌาน ใช้อิทธิบาทสี่ ใช้ธรรมะนี้ในการเจริญฌาน เขาผู้นั้นก็จะมีอายุยืนได้ ซึ่งถ้าพระองค์ทำ พระองค์ก็จะอายุยืนได้ เป็นกัปหรือมากกว่ากัปก็ได้เช่นกัน อันนี้ขอโน้ตไว้นิดนึงค่ะ ก็มีหลายๆความเห็นนะคะ ชาวพุทธ ถ้าพระพุทธเจ้าเจริญอิทธิบาทสี่นี่พระองค์จะต้องอยู่ได้เป็นกัป แสดงว่าพระองค์ก็ต้องอยู่ถึงเรา คือเราตอนนี้เพิ่งผ่านมา สองพันห้าร้อย กว่าปี เราก็ต้องเจอพระพุทธเจ้า แต่ขอบอกก่อน อันนี้ก็มีตำราอธิบายขยายความไว้ค่ะ แม้พระองค์จะตรัสแบบนี้แต่ความหมายของพระองค์ก็คือพระองค์จะอายุยืนเพิ่มขึ้นจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีเท่านั้น แล้วค่อยปรินิพพาน ไม่ได้ตั้งใจจะอยู่เป็นกัปอย่างที่บอกนะคะแต่ถ้าทำทำได้ไหมก็ได้ถ้าพระอานนท์อาราธนาก็คือจะอยู่แค่หนึ่งร้อยยี่สิบปี เหมือนเป็นอายุไขที่ ถือว่าสูงกว่ามาตรฐานในยุคนั้นแล้ว ก็แสดงว่าแม้ว่าจะเจริญอิทธิบาทสี่แม้ว่าจะอาราธนาแล้วแต่ก็ไม่ได้จะอยู่เป็นกัปจริงๆก็จะอยู่ตามมาตรฐานอายุเฉลี่ยยุคนั้นเขาหนึ่งร้อยปี ถ้าพระองค์หนึ่งร้อยยี่สิบก็คือเกินมาตรฐานนะคะก็คือตั้งใจประมาณนี้แหละ พระอานนท์ฟังแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อเหรอโอเค รับทราบก็เหมือนรับทราบว่าอ๋อพระองค์จะอายุยืนเนาะก็ไม่ได้คิดอะไรก็ต้องบอกว่า ตอนนั้นจิตของพระอานนท์มีแต่ความเป็นห่วงพระพุทธเจ้าเพราะว่าพระองค์ประชวรพระอานนท์ก็มัวแต่ พระองค์จะเป็นอะไรไหมพระองค์ท้องเสีย มัวแต่ดูแลค่ะเป็นจิตที่เกี่ยวกับการที่จะดูแลปรนนิบัติอย่างเดียวแม้พระองค์ตรัสมาแบบนี้ก็ไม่ทันคิดว่าเราก็ควรจะอาราธนาบอกว่าขอพระองค์เจริญอิทธิบาทสี่เถิดไม่ได้คิดอะไรเลย จนครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายครั้งนี้ตอนนั้นพระพุทธองค์กับพระอานนท์ได้อยู่ที่ปาวาลเจดีย์ทำไมอยู่ที่เจดีย์หรือเปล่าจริงๆก็ไม่ใช่อะค่ะสถานที่นี้เขาเรียกว่าปาวาละแต่มีคำว่าเจดีย์เพราะว่าถือว่าเป็นสถานที่ที่พระองค์ประทับอยู่ ก็เลยเรียกว่าเป็นเจดีย์ขึ้นมาเหมือนเรียกว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การเคารพ ก็เลยเรียกปาวาละเจดีย์แต่ก็คือสถานที่หนึ่งก็ขณะเนี้ยพระองค์ประทับอยู่ณสถานที่นี้ซึ่งพระองค์จะตรัสแบบนี้เป็นครั้งที่สิบหกค่ะ พระองค์ก็ตรัสเหมือนเดิมเลยตอนนี้พระองค์ก็เกริ่นนะคะดูก่อนอานนท์นครเวสาลีเป็นที่น่ารื่นรม อ๋อต้องบอกก่อนช่วงนี้พระองค์จะอยู่ที่เมืองเวสาลีค่ะเวสาลีหรือไวสาลีนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองหลวงของแคว้นวัชชี กษัตริย์เป็นกลุ่มเจ้าลิชวีปกครอง ก็บอกว่า นครไวสาลีนี้เป็นที่น่ารื่นรม อุเทนเจดีย์ก็เป็นที่รื่นรมโคตมะเจดีย์ก็เป็นที่รื่นรมสัตตัมพเจดีย์ก็เป็นที่รื่นรมพหุปุตตะเจดีย์ก็เป็นที่รื่นรมสารันทเจดีย์ก็เป็นที่รื่นรมปาวาละเจดีย์ก็เป็นที่รื่นรมก็คือสถานที่แห่งนี้พูดมาเจดีย์ทั้งหมดคืออะไร ก็คือแต่ละสถานที่เมื่อกี้ที่บอกไปค่ะคำว่าโคตมะก็คือสถานที่แห่งหนึ่งสัตตัมพะ ก็คือสถานที่แห่งหนึ่งที่น่าจะเป็นตำบลพยายามทำความเข้าใจนะคะผิดอย่างไรขออภัย อาจจะเป็นประมาณตำบลสัตตัมพะตำบลพหุปุตตะ ก็คือเป็นสถานที่ที่ชื่อนี้ เมื่อพระองค์ประทับก็ถือว่าตรงนั้นเป็นเจดีย์เป็นที่ที่เราควรค่าแก่การระลึกนึกถึงว่าพระองค์เคยประทับที่นี่ก็เลยเรียกเป็นเจดีย์ขึ้นมาเช่นสมมติพระองค์ไป สยามสแควร์ อันนี้เปรียบเทียบนะคะ สมมติพระองค์ได้เสด็จไปสยามสแควร์เงี้ย ก็จะเรียกว่าสยามสแควร์เจดีย์ ก็คือเป็นสถานที่หนึ่ง พระองค์ก็ต้องการจะบอกว่า ไวสาลีเนี่ย พระองค์ไปประทับอยู่ตามที่ต่างๆมา จนณตอนนี้ พระองค์อยู่ที่ปาวาลเจดีย์ ดูก่อนอานนท์ ผู้ใดเจริญอิทธิบาทสี่ ทำให้มาก ก็จะตัดเหมือนเดิมเลยว่าทำให้มาก ทำให้เป็นประหนึ่งยาน ทำให้เป็นประหนึ่งวัตถุที่ตั้งแล้ว ตั้งไว้เนืองๆ อบรมไว้ปรารภด้วยดีโดยชอบ ตรัสเหมือนเดิมเลย บุคคลนั้นจะมีอายุยืนได้เป็นกัป และถ้าตถาคต ได้เจริญอิทธิบาทสี่ ก็จะมีอายุยืนหนึ่งกัปเช่นกัน แต่ครั้งนี้ที่ประทับที่ปาวาและเจดีย์เป็นครั้งที่สิบหกนะคะ พระองค์ตรัสแบบนี้สามครั้งด้วยกัน ที่ผ่านมาสิบห้าครั้งตรัสประโยคแบบนี้ครั้งเดียว แต่ครั้งนี้ตรัสสามครั้ง พระอานนท์ก็ยังคง ไม่เข้าใจค่ะ ข้าพระองค์ทราบแล้วพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์จะอายุได้เป็นกัปก็ดีพระเจ้าค่ะ คืออาจจะคิดในใจนะคะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องอาราธนา พระพุทธองค์ตรัสให้ฟัง แต่ถ้าอยากให้อยู่ต่อต้องขอ ต้องบอกขอพระองค์เจริญอิทธิบาทสี่เถิด แต่ไม่ได้พูดค่ะ เมื่อพระองค์ตรัสสามครั้งพระอานนท์ก็ยังไม่ทราบ พระองค์ก็เลยบอกว่าอานนท์เธอไปพักเถอะ เธอเหนื่อยมามากแล้ว เธอไปนั่งพักใต้ต้นไม้แล้วกัน ตถาคตขออยู่คนเดียว ทีนี้เมื่อพระองค์อยู่คนเดียวเนี่ย ในตำราเขาจะบอกเลยค่ะ พญามาร พญาวัสวัตตีมาร ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่นะคะ จะมาเป็นสัมมาทิฏฐิก็ตอนเจอพระอุปคุต ก็มาอาราธนาเลย บัดนี้ก็คงถึงเวลาแล้ว พระผู้มีพระภาคก็อายุมากแล้ว ธรรมะของพระองค์ก็แผ่ขยายกว้างขวางไปมากแล้ว พระองค์ได้ประกาศธรรมให้มนุษย์และเทวดา ได้บรรลุธรรมมากมายเลย ก็น่าจะถึงการสมควรแล้ว ได้เวลาปรินิพพานของพระองค์แล้ว พระเจ้าค่ะ พระองค์ก็เลยตรัสว่า ดูก่อนมารผู้ใจบาป เราเคยบอกแล้วว่าเราจะปรินิพพานก็ต่อเมื่อศาสนาของเรามีความมั่นคง ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา มีความมั่นคงแล้ว เมื่อไหร่ที่มีความมั่นคงตถาคตถึงจะเข้าพระนิพพาน อันนี้ขอโน้ตนิดนึง เห็นไหมคะ แสดงว่าจริงๆแล้วพระพุทธศาสนาก็ต้องมีครบทั้งสี่นะคะ พระภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา แม้เมื่อมีภิกษุณีแล้ว พระพุทธศาสนาจะสั้นลง แต่จริงๆก็ต้องมี อันนี้ก็น่าคิดค่ะ เหมือนว่าก็คือควรจะมี แต่พอมีแล้วพระพุทธศาสนาก็จะต้องสั้นลงกึ่งหนึ่ง เขากำหนดไว้ แต่ไม่มีได้ไหม ก็เหมือนไม่ได้ เพราะว่าพุทธบริษัทสี่ มีสี่ก็ต้องมีภิกษุณี ก็แสดงว่ายังไงภิกษุณีก็ต้องมี เหมือนเป็นเงื่อนไขที่เขาผู้อยู่เบื้องหลัง เขาทำให้จะต้องเป็นแบบนี้ เมื่อเป็นแบบนี้ก็ต้องมีข้อกำหนดต่อไปว่าแล้วมีผลอย่างไร หลวงปู่ถึงต้องไปสู้กับเขานะคะ ต้องไปรื้อผังที่เขา ทำไว้ในทุกๆอย่าง เห็นไหมคะ ถ้าไม่คิดก็ผ่านไป แต่พอคิดก็จะรู้สึกขึ้นมาว่าเขาก็เก่งจริงๆที่ทำให้มันต้องเป็นแบบนี้ เอามาต่อแล้วกัน พอบอกว่าตถาคตจะเข้าพระนิพพานก็ต่อเมื่อพระพุทธศาสนามั่นคงต้องมีพุทธบริษัทสี่พญามารก็เลยบอกว่าก็การนี้แหละพระองค์ ตอนนี้ศาสนาของพระองค์มั่นคงดีแล้ว พุทธบริษัทสี่ก็มีครบแล้วด้วย พระองค์เคยตรัสไว้แบบนี้ก็รักษาคำพูดด้วย อันนี้เอาภาษาเราผสมไปนะคะ คล้ายๆกับรักษาคำพูดด้วย พระองค์ปรินิพพานได้แล้ว พระองค์จึงตรัสว่ามาร เธออย่าทุกข์ใจไปเลย ไม่ช้าตถาคตจักปรินิพพาน กำหนดการล่วงไปจากนี้อีกสามเดือน ตถาคตจะปรินิพพาน พระองค์ตรัสแบบนี้ ประโยคนี้คือการปลงอายุสังขาร แสดงว่าพระองค์ตรัสกับพญามาร พญามารกล่าวสาธุการ ถือว่าพระองค์ได้ตรัสออกมาแล้วว่าจะปรินิพพานในอีกสามเดือน แผ่นดินไหวขึ้นมาค่ะ แผ่นดินไหวจนทุกคนรู้สึกได้ว่านี่คือแผ่นดินไหว หลังจากแผ่นดินหยุดไหวนะคะ พระนนท์รีบเข้ามาหาเลย ถามพระพุทธองค์ว่าเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ เมื่อกี้เกิดแผ่นดินไหว พระพุทธองค์จึงตรัสว่าอานนท์ เหตุแห่งแผ่นดินไหว มีทั้งหมดแปดประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งเป็นเรื่องของธรรมชาติ เริ่มจากลมก่อน คือเมื่อลมพัดแรง และมันเป็นลมใต้ดิน ลมพัดแรงเนี่ย ลมก็จะไปพัดน้ำ น้ำที่อยู่ใต้ดิน เมื่อน้ำกระเพื่อมขึ้นมา ก็ทำให้แผ่นดินไหว อันนี้คือพระพุทธองค์ได้พูดถึงแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเพราะอะไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทราบค่ะ ก็ต้องเอาวิทยาศาสตร์มาเทียบกันนะคะ ว่าวิทยาศาสตร์เข้าใจว่าแผ่นดินไหวเพราะอะไร แต่พระองค์บอกเลยแผ่นดินไหวเพราะว่าลม ลมข้างใต้พัดน้ำ เมื่อน้ำเคลื่อน แผ่นดินก็เลยเคลื่อน อันนี้คือธรรมชาติ อีกเหตุหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของผู้มีฤทธิ์ทำ ผู้มีฤทธิ์สามารถทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้ แต่จริงๆก็จะไหวได้แค่บางจุด แต่เนี่ยเหมือนไหวทั้งโลก เหตุต่อไปอีกหกประการ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า คือเมื่อพระพุทธองค์เสด็จลงสู่ครรภ์พระมารดาประสูติ สอง ตรัสรู้ สาม แสดงธรรมจักรครั้งแรก สี่ ปลงอายุสังขาร ห้า และหก คือเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพาน แผ่นดินจะไหว พระองค์ก็เลยบอกว่า อานนท์ บัดนี้ตถาคตได้ปลงอายุสังขารแล้ว อีกสามเดือน ตถาคตจะปรินิพพาน ตอนนี้พระอานนท์น้ำตาซึมเลยค่ะ พระอานนท์ตกใจเลย พระอานนท์ก็เลยบอกว่า พระองค์เคยบอกว่า ถ้าพระองค์เจริญอิทธิบาทสี่จะสามารถมีอายุได้ยืนยาวเป็นกัปหรือมากกว่าหนึ่งกัป บัดนี้ขอพระองค์เจริญอิทธิบาทสี่เถิดพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์จึงตรัสบอกว่า อานนท์ เราได้แสดงนิมิตโอภาสกับเธอถึงสิบหกครั้งด้วยกันแล้ว เราพูดประโยคนี้ให้เธอฟังแล้ว เธอจำได้ไหม สิบครั้งแรกเกิดที่เมืองราชคฤห์ สิบครั้งแรกพระองค์ตรัสประโยคแบบนี้ที่กรุงราชคฤห์ค่ะ ที่สิบสถานที่ด้วยกัน เช่นเขาคิชกูฏ โคตมานิโครธ เหวทิ้งโจร ถ้ำสัตบัญคูหา เชิงเขาอิสิคีรีบรรพต ที่วัดเวรุวัน วัดชีวกัมพวันก็ตาม ตอนอยู่กรุงราชคฤห์พระองค์ตรัสถึงสิบสถานที่เลย ประโยคนี้เลย และเมื่อมาที่แคว้นวัชชีเนี่ย เราก็ได้ตรัสแบบนี้กับเธอถึงหกครั้งด้วยกัน ก็คือ อุเทนเจดี โคตมะเจดี สัตตัมพเจดี พหุปุตตะเจดี สารันทเจดี และที่นี่ปาวาละเจดี เราก็ตรัสแบบนี้ เราตรัสให้เธอฟังถึงสิบหกครั้งแล้ว แต่เธอก็ไม่อาราธนา ถ้าเธอทูลอาราธนาให้ตถาคตอยู่ ครั้งที่หนึ่ง ตถาคตจะยังไม่รับอาราธนา ถ้าเธอทูลขอครั้งที่สอง ตถาคตก็จะยังไม่รับอาราธนา แต่เมื่อเธอทูลขอครั้งที่สาม ตถาคตจะรับอาราธนาเพื่อที่จะมีอายุยืนยาวต่อไป แต่นี่คือเธอไม่ได้ทูลขอนะตอนนั้น ทำให้ตอนนี้ตถาคตได้ปลงอายุสังขารแล้ว กลับมาไม่ได้แล้ว ตถาคตลั่นวาจาแล้วว่าจะปรินิพพาน เพราะฉะนั้นอีกสามเดือนก็คือจะปรินิพพานนะคะ โน้ตนิดนึงค่ะ เจริญอิทธิบาทสี่เราจะอายุยืนทำได้อย่างไร เอาเป็นว่าเป็นการเดินฌานระดับหนึ่ง เอาภาษาของผู้ที่นั่งธรรมะนะคะ ไปถามมาแล้วค่ะ วิธีที่จะทำให้ไม่ตายทำยังไง ก็เป็นบุคคลที่นั่งธรรมะกับหลวงพ่อนั่นเอง ก็บอกว่าจริงๆหลวงพ่อเคยพูดไว้ นั่นคือจะต้องใช้วิชายึดหัวต่อกาย มนุษย์หยาบและมนุษย์ละเอียดให้ติดกัน เราก็ต้องรู้ก่อนตามที่หลวงพ่อสอนเลย เมื่อเราจะละจากโลกนี้แสดงว่าหัวต่อกายมนุษย์หยาบกับละเอียดจะหลุด เมื่อหัวต่อกายมนุษย์หลุด วิญญาณก็ออกจากร่าง ก็ออกมาตามฐาน เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ออกมาตามฐานทิ้งกายหยาบ แต่เมื่อไหร่ที่หัวต่อกายมนุษย์หยาบกับกายละเอียด วิญญาณกับกายมนุษย์หยาบของเราไม่หลุดจากกัน ก็แสดงว่าจะต้องทำวิชาเพื่อ ให้หัวต่อตรงนี้ ติดกันไม่หลุด แต่พญามารก็จะต้องทำให้หลุด เพราะเมื่อไหร่หัวต่อกายหลุดคือตาย พญามารจะทำได้ก็ต้องมีวิบากกรรม เราลองคิดตามถูกไหมคะ ถ้าคนไหนหมดอายุไขมีกรรมมาตัดรอน หัวต่อกายก็ต้องหลุด จะด้วยมารทำหรืออะไรก็ตาม จริงๆก็คือกรรมนั่นแหละ ก็จะทำให้หลุด เมื่อหลุดก็ตาย แต่ถ้าไม่อยากตายก็คือจะต้องตรึงตรงนี้ไว้ให้ไม่หลุด ซึ่งวิชาก็ทำได้ ทำยังไงไม่รู้ บอกว่าวิธีการมีก็คือต้องทำแบบนี้ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆนะคะ เอาเป็นว่าการเจริญอิทธิบาทสี่ก็น่าที่จะทำให้หัวต่อกาย มนุษย์หยาบมนุษย์ละเอียดไม่หลุดออกจากกัน ซึ่งก็ต้องมีวิชาที่ พระพุทธเจ้าเท่านั้นจะทำได้ พระพุทธองค์ก็เลยบอกว่าตอนนี้ไม่ทันแล้วล่ะ เพราะว่าตถาคตได้ปลงอายุสังขารแล้ว ตอนนี้พระอานนท์ก็น้ำตาไหลเลยนะคะ พระพุทธองค์ก็เลยบอกว่า อานนท์ บัดนี้สังขารอันเป็นเหมือนเกวียนที่ชำรุดของเรา เราได้สละแล้ว เธอเบาใจเถิด เธอได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว ตถาคตเคยบอกเธอแล้วใช่หรือไม่ ว่าบุคคลย่อมต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นธรรมดา อานนท์ ชีวิตนี้มีความพลัดพรากเป็นที่สุด สังขารทั้งหลาย สิ่งทั้งหลายย่อมมีความแตกสลายไปเป็นธรรมดา เธอต้องทำใจให้ได้ เมื่อเกิด อะไรที่มีการเกิด ก็จะต้องมีดับ ก็ลองดูนะคะ อะไรที่เกิดมาถึงเป็นทุกข์ เมื่อมีเกิดต้องมีดับ เกิดแล้วไม่ดับไม่ได้ เนี่ยแหละคือความทุกข์ พระองค์เลยบอกว่าสังขารก็เป็นอย่างนี้ นั่นเองก็จะเสื่อมและก็สลายไป เธอก็ต้องทำใจรับเรื่องนี้ให้ได้ พระพุทธองค์ก็ตรัสบอกพระอานนท์ต่อว่าเราจะไปปรินิพพานที่กุสินารา ตอนนี้พระองค์อยู่แคว้นวัชชีค่ะ กุสินาราอยู่ที่แคว้นมัลละ คนละแคว้นกันนะคะ ขอเวลาอีกนิดนึงแล้วกัน ต้องบอกก่อนว่าพระพุทธองค์ในช่วงพรรษาหลังๆ ช่วงที่พระองค์อายุมากแล้วอะค่ะ ช่วงอายุเจ็ดสิบกว่าไปแล้ว พระองค์จะอยู่ที่แคว้นวัชชีมากเป็นพิเศษ อาจจะไม่ได้อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าจะมีการไปไปมาๆ แล้วก็จะมาอยู่แคว้นวัชชีบ่อย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าแคว้นวัชชีก็เป็นแคว้นใหญ่ และพระองค์ก็รู้สึกว่าแคว้นนี้ก็มีคุณูปการในพระพุทธศาสนามากมาย และพระองค์ก็ทราบว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้ว แคว้นวัชชีจะล่มสลาย ทำไมถึงล่มสลาย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอกค่ะ จริงๆเคยเล่าไปแล้วเนาะ ให้ไปลองคิดก่อน ถ้ายังไม่ได้คำตอบเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเฉลยค่ะ ว่าหลังจากพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วทำไมถึงล่มสลาย เพราะวันนี้เวลาหมดลงแล้วมาตอบพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ความทุกข์อย่ามาแตะต้อง ความเศร้าหมองจงหมดไป สวัสดีพี่ๆค่ะ